โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ
นะครับประกอบบุญประกอบบารมีแล้วเชิญนะครับนะไหลไปที่โต๊ะนะว่างๆนั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับประกอบบุญประกอบบารมีกันเนาะเชิญครับเชิญนะเชิญทุกท่านนะครับคณะนี้นะครับเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับด้านล่างเนาะนะครับเข้าทางนี้ได้เลยจะเปลี่ยนนะครับแลกใบใหญ่เป็นใบน้อยใบร้อยเป็นใบยี่นะครับเชิญครับนะในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนทองและประคองดอกไม้นั้นไปที่เก้าอี้นะคลี่กระดาษออกเขียนคำอธิษฐานนะเสร็จแล้วติดใบบุญใบแบงค์ที่โพเงินโพทองนะครับโพเฟอร์เงินโพทองของเรานะครับเพื่อระลึกถึงคุณมารดาบิดาของเรานะเสร็จแล้วเราก็นำไปอธิษฐานปักนะครับก็ขอทุกท่านนั้นได้รับนะครับอานิสงส์ในการสร้างความกตัญญูนี้นะครับต่อบุพการีนะครับขอให้ดวงจิตของท่านเป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์ได้รับสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดในงานปิดทองลูกนิมิตผูกสีมาวัดหนองกรับแห่งนี้ด้วยนะครับนะก็ขอนะครับเชิญจำเริญใจกันเนาะนะครับ
ท่านเข้าไปในอุโบสถ
เชิญครับสำหรับนักบุญนะครับที่ทยอยเดินทางนะครับเข้ามาในขณะนี้ตรงเข้ามาที่ตรงกลางนะครับมาที่โฆษกยืนอยู่นี่แหละนะครับแล้วก็เข้าไปตรงกลางนะครับแยกเป็นสองฝั่งนะครับแยกเป็นสองฝั่งนั้นเพราะว่าเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้ทุกท่านนั้นจะได้ไม่แออัดกันนะครับเชิญนะครับ
พายักษ์
นะ ด้านล่างนะครับจัดไว้อีกหนึ่งแห่ง
เป็น
เพื่อให้นักบุญนั้นได้เปลี่ยนใบใหญ่ให้เป็นใบน้อยต้องการใบร้อยเป็นใบยี่ก็เชิญนะครับ
เชิญ
นะที่ด้านล่างนั้นนะครับด้านล่างของโต๊ะนะครับดอกไม้นั้นมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับ
ก่อนจะไป
ขออนุญาตครับตรงนี้ครับเชิญครับไปที่เก้าอี้ได้เลยครับไหลครับคุณแม่ครับไหลก็ได้ไปหาเก้าอี้ตรงนู้นเลยนะครับ
พระลอยฟ้าสายสวรรค์ไว้ก่อนทุกท่านทุกคน
มีที่นั่งทางนู้นนะครับเอาดินสอนะครับไปนั่งเก้าอี้แล้วคลี่กระดาษออกแล้วเอาดินสอเขียนนะครับเขียนอธิษฐานได้เลย
เชิญเชิญ ตามกำลังศรัทธานะฮะตามกำลังศรัทธา
นะครับ เก้าอี้จะสะดวกนะครับ
10 บาท 20 บาท
ไม่มีเขียนด้านล่างให้ท่านร้อยให้ลำบากนะครับใช้ดินสอนะครับใช้ดินสอเพื่อที่จะเขียนคำอธิษฐาน
ถ้า 100 บาท 200บาท จะได้วัตถุมงคล เอาไปไว้เป็นที่ระลึกเนื่องในงานปิดทองฝังลูกนิมิต
เสร็จแล้วไปที่เก้าอี้ครับทางนู้นมีครับ ซ้ายมือเก้าอี้ว่างๆครับ
ผูกพัทธสีมาของวัดหนองกรับนะครับ
นะครับ ไปที่นั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับไปนั่งเก้าอี้เนาะนะครับเพื่อจะได้สบายนะครับจะได้ไม่เมื่อยแขนเมื่อยขากันนะครับเชิญครับท่านนักบุญท่านที่ประกอบบุญประกอบแบงค์ประกอบบารมีแล้วท่าน
เชิญจ้าเชิญจ้า เชิญท่าน สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะฮะ
ไหลไปครับไหลไปที่เก้าอี้ได้เลยนะครับ
ไอ้หนุ่มไอ้หนูไอ้น้อง
อำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับ
ก็ไปเที่ยวยัง
เนาะนะครับเพื่อจะจำเริญใจกัน
บริเวณสวนสนุก
สำหรับใครที่จะ
เดินผ่านไปผ่านมา
มีแบงค์ห้าจะทำแบงค์ย่อยนะครับมีแบงค์ร้อยจะทำแบงค์ยี่นะครับมีให้ท่านนะครับมีให้ท่านได้แลกนะครับที่
ก็ติดพระป่าลอยฟ้ากันได้ทุกคนทุกท่านนะ ตามกำลังศรัทธา
ด้านท้ายโต๊ะนะครับ
10 บาท 20 บาทนะครับ10 บาท 20บาท
โต๊ะดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะครับเชิญนะครับ
ถ้า100 บาทนะถ้า 100 บาท
เชิญ ทุกท่านครับช่วงนี้เดี๋ยวไปที่จุดรับพระป่านะครับหลังรถยนต์จอดขอบพระคุณครับ
อาจจะได้รับ วัตถุมงคล นะครับ ได้รับวัตถุมงคลไว้เป็นที่ระลึก
นะ ครับช่วงนี้ก็ถือโอกาสช่วงนี้นะ ครับ บอกทางทุกท่านแล้วก็ขออนุญาตนะครับที่จะต้อง
เป็นพระ บูรพาราชาโชคนะฮะ พระบูรพา
นะครับ บริหารการจัดการนะครับเพื่อให้ทุกท่านนั้นได้สะดวกนะครับสะดวกเพื่อที่จะได้ไหลทางครับ
ราชาโชค 200นะครับ
สร้างบารมีกันจะไม่ได้ติดขัดนะครับแล้วก็จะไหลลื่นตลอดนะครับเรามาจากหลายที่หลายทางกันนะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแตกตัวกระจายตัวกันเนาะกระจายตัวกันด้วยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่ทำพวงกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หล่นไว้ให้มารับที่กองบริการเนาะ
ตอนนี้ทั้งหมดของโบสถ์นะคะขวดไว้ทำบุญ 20เหรียญเหลือให้ท่านอยู่แค่
กุญแจ รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่พวงกุญแจนั้นเป็นรูปปลานะครับเป็นรูปปลา
8 ขวดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครติดพระป่าลอยฟ้าตอนนี้
มารับที่ โฆษกกองบริการนะครับนะ
นะคะคนที่ติด 20 บาทนั้นยังเหลืออยู่8 ท่านเท่านั้นเอง
ก็ขอนักบุญนะครับที่ ทำหล่นไว้นะครับ
หรือว่าชุดละ 100 นั้นจะอยู่แค่ 4ชุดเท่านั้นนะจ๊ะ
และก็ยังไม่เดินทางกลับนะครับมารับที่กองบริการนะครับเชิญนะครับ เชิญทุกท่านครับตรงมาที่โฆษกกองในการยืนนะครับเพราะว่าท่านจะได้รับความสะดวกนะครับมาทางนี้เลยมาทางนี้นะครับในส่วนของนะครับจุดแลกแบงค์นะครับเตรียมไว้2แห่งนะครับ2แห่งนะ ข้างทางหัวโต๊ะแล้วก็หน้าทาง
ขอพรท้าวเวสสุวรรณยามค่ำคืนกันจ้ะ
ท้ายโต๊ะนะครับดอกไม้ธูปเทียนนั้นนะครับประกอบบุญให้ท่านไว้อำนวยความสะดวกท่าน2แห่งด้วยกันนะครับฉะนั้นแล้วก็นักบุญทยอยเดินทางเข้ามาครับ
หยิบได้เลยพี่ติ๊กเกอร์หยิบได้เลยทุกคนนะครับอยากได้อันไหนหยิบเลยเลือกเลขได้นะครับ
นะทยอยเดินทางเข้ามาได้แล้ว นะครับถือว่าข้างในนั้น นะครับ เริ่มว่างแล้วนะครับก็อยากจะให้นักบุญทุกท่านนะครับสะดวกนะครับ
เลขมงคลอาจจะโชคดีพี่เลือกเอา ไปฮานอยไปลาวอะไรก็ว่าไปนะครับ
ท่านที่เดินทางตัวเงินตัวทองนะครับ
สติ๊กเกอร์อยู่ตรงหน้าท้าวเวสสุวรรณพี่เลือกเอาเลย
ตัวพยองตัวแดงนั้นนะครับ
ใครที่เป็นแฟนเพจนะครับ หยิบเอาได้เลยจ้ะ ได้แล้วหยิบได้เลยจ้ะ มีเท่านี้แหละนะครับที่ผมจะให้ฟรีมีเท่านี้พี่ สวัสดีครับ เลือกเลยพี่ FC หยิบเลยพี่ตัวพยองหยิบเลยครับ ใครจะถ่ายรูปกับคุณรู้หนึ่งนะครับมาบอกกันเลยผมจะได้หยิบ หลายคนบอกว่าเรียกท่านเรียกท่านสวัสดีครับผมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรตรงนี้นะครับก็มาช่วยเหลือวัดเหมือนกันครับมาช่วยกันประชาสัมพันธ์ชวนคนมาทำบุญนะครับเพื่อที่จะ สร้างโบสถ์สร้างวัด สร้างพระพุทธศาสนาเรานะครับมีรถกี่คันที่หยิบไปเลยนะครับติดรถกันนะครับ เรียนเชิญจ้ะ แถวบูชาผ้าแดงว่างแล้วนะครับ ลงไปด้านโน้นเลยครับถ่ายนิมิตโคกระบือหน้าห้องน้ำนะครับของทางวัดมีพระคุณเจ้าอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับเราเลี้ยวขวาไปออกตลาดเลยครับมีร้านค้าร้านขายมากมาย นะครับร้านของเล่นเด็กต่างๆนะครับบ้านลมก็มี เรียนเชิญทุกท่านจ้ะ เราจะมาตะเกียงหน้าเขาด้วยนะครับขอกำลังจากเขาด้วย หยอดได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ
ทำนาปลาหมึกทางของนี่ของชาตรีนะครับพี่
บูชาเวทบูชาท้าวเวสสุวรรณคืนเนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ พรปังดุดันไม่เกรงใจใครต้องขอพรตอนกลางคืน
ใครจะบูชาพระพุทธองค์นี้1 บาทเงิน100 บาทของท่านมีความหมายนะครับ ร่วมซื้อ
พี่นกยูง
100 บาทนะครับ100 บาทจะได้เหรียญพระคุณสองฤาษีทำบุญ 100 บาทครับเหรียญ
พี่นกยูงอยู่นี่ เนี่ย
ชาบุพา
เสาบังอยู่ที่นกยูงอ่ะ
ผู้ดีครับ ประชาสัมพันธ์ สถานที่ใครจะบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อสาคร200 บาท 300 บาทเชิญครับเรียนเชิญต้อนรับท่านผู้รักท่านผู้เจริญด้วยศรัทธาอยากจะจับจองสิ่งของร่วมเพื่อบุญญาจะซื้อ
อาเชิญจ้า
นะครับ5 บาท
ปิดทองลูกนิมิตแล้วก็เรียนเชิญจ้าบูชาท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ความขลังเข้มดุดันไม่เกรงใจใครต้องขอพรกลางคืน
ทำก่อน
นะครับ
นะครับถือว่า
ท้าวเวสสุวรรณวัดหนองกลับ
ร่วมในการทำบุญปิดทององค์พระที่แห่งนี้
ปกติก็เข้มขลังอยู่แล้วยิ่งปิดทองด้วยแล้วยิ่งเข้มขลังเข้าไปใหญ่เลย นะครับ
ที่ดี
เขาบอกว่าท่านใดที่มาแล้วไม่ได้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เหมือนมาไม่ถึง สวัสดีจ้ะ
300 บาทครับ
สวัสดีพี่คนละ ลงเทศไปตรงโน้นเลย เจ๊นกยูงลงเทศไปไหน
ที่แต่
ไปตรงนั้นนะ โน่นน่ะโน่นน่ะไปที่นกยูง
เรา
เทศอยู่ตรงนั้นแหละ
เลย
ไปถามเจ๊นกยูง ว่าเทศอยู่ตรงไหน
โลกถือว่า
เรียนเชิญจ้ะ
ครับสามท่านครับ ไม่จำกัด5 บาท 10 บาทเราทำได้แล้ว
ไป แถวว่างแล้วครับบูชาผ้าแดงแถวว่างแล้วไปต่อแถวเลย เติมน้ำมันตะเกียงหน้าท้าวเวสนะครับ
ประวัติวัดหนองกรับ วัดหนองกรับสร้างเมื่อพุทธศักราช 2328 โดยพระอธิการคล้าย เจ้าอาวาสรูปแรก เป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นในที่ดินทายกทายิกา ช่วยกันสร้างเป็นที่พักสงฆ์ขึ้นเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2332 พระอธิการคล้ายและชาวบ้านก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่า สถานที่แห่งนี้เหมาะสมที่จะสร้างเป็นวัดสืบต่อไป เพราะว่ามีลำคลองขนาดใหญ่อยู่ใกล้วัด เป็นการสะดวกในการคมนาคมทางน้ำ นายหม่อง นางช้อย ประดับผล เป็นชาวบ้านในท้องถิ่น ซึ่งมีศรัทธาได้ถวายที่ดินของตนที่อยู่ติดกับวัดเพิ่มอีก 3 ไร่เศษ ทำให้วัดมีที่ดินเป็นธรณีสงฆ์ขณะนั้น 6 ไร่เศษ สิ่งก่อสร้างต่างๆได้มีขึ้นตามลำดับ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2498 พระอธิการอิ่ม เจ้าอาวาสลำดับที่ 8 ได้เริ่มสร้างศาลาการประเรียนที่เป็นไม้ขึ้นหนึ่งหลัง และในปีพุทธศักราช 2473 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้วัด ซึ่งเกิดความเสียหายอย่างมาก ทำให้สิ่งก่อสร้างสำคัญ และหลักฐานต่างๆของวัดสูญสิ้นไปด้วย จวบจนถึงสมัยพระครูเกลี้ยง เจ้าอาวาสลำดับที่ 9 ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดที่ทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช 2495 ได้สร้างหอระฆังขึ้นใหม่ ในปีพุทธศักราช 2498 ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นกับสร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นหลายหลัง วัดหนองกรับจึงได้เริ่มกลับมาเจริญอีกครั้งหนึ่งในสมัยพระครูเกี้ยง และท่านได้มรณภาพลงในปีพุทธศักราช 2508 ทายกทายิกาจึงได้ไปนิมนต์พระสาคร มนุญโญ จากวัดไร่มาเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่ 10 ซึ่งต่อมาท่านเป็นพระเกจิดังของเมืองระยอง มีคณะลูกศิษย์และผู้ศรัทธาหลวงพ่อเป็นจำนวนมากมาย ทำให้วัดหนองกรับพัฒนารุ่งเรืองจวบจนวาระสุดท้าย ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2556 สิริรวมอายุได้ 75 ปี 7 เดือน 15 วัน พรรษา 55 ต่อมาได้มีการแต่งตั้งพระครูปลัดเถงเป็นเจ้าอาวาสรูปใหม่ เข้ามาปกครองและพัฒนาวัด ในส่วนที่ยังไม่เสร็จสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงพ่อสาครจวบจนปัจจุบัน
คณะกรรมการครับก็นั่งวัตถุมงคลให้คุณพี่ผู้หญิงเสื้อส้มด้วยครับ คุณพี่ผู้หญิงเสื้อส้มนะครับ มาตั้งวัตถุมงคลมอบให้หน่อยนะครับ พร้อมแล้วนะครับนั่งลงตั้งนะโมสักครู่สักครู่นะครับขอไป พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคณะกรรมการครับก็นั่งวัตถุมงคลให้คุณพี่ผู้หญิงเสื้อส้มด้วยครับ
จันโทปนะระโสยะถา
คุณพี่ผู้หญิงเสื้อส้มนะครับ มาตั้งวัตถุมงคลมอบให้หน่อยนะครับ พร้อมแล้วนะครับนั่งลงตั้งนะโมสักครู่สักครู่ครับขอไป พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา
มาจากขอนแก่น สาวมะลิใช่ไหม มาจากขอนแก่นไกล ไกลมากนะครับ เมื่อวันที่8ผมไปเชียงรายมาขับรถไปตกใจเหมือนกัน
มา ตรงเข้ามาที่กองโครงการที่เรา มาได้ ปี
ใช่ครับ
ที่จะมาจาก บอก
ทำบุญ
เข้ามาแล้ว เดินเข้ามานะครับ ขออนุญาตนะครับ ที่ เข้ามาแล้วนะครับท่านที่ นะครับประกอบบุญเสร็จแล้ว
ยกมาเลยนะหมายว่าเออ ครับคุณผู้ชายนะหมายที่มือคุณผู้หญิงนะไหว้
ได้แบ่งไป
ยกข้าวหลามเข้ามากรวดน้ำ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ
ร่วมกันได้ ของทุกท่านนะครับ
แบ่งบารมีให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าท่านยังอยู่นะ ถ้าท่านล้มหายตายจากไม่อยู่แล้วก็อุทิศนะก็อุทิศส่วนกุศลใช้คำอุทิศเชิญน้องสาวครับเชิญน้องชาย ตามศรัทธาครับตามศรัทธาเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะมีมาก ทำมากมีน้อยทำน้อยมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะครับบูชาที่ดินตามศรัทธานะครับเวียนเข้ามานะ อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากนะครับเราก็บูชาที่มี100เราก็ทำแค่10 บาทเชิญครับ ไปบวชเข้ามานะมาจับจองบุญกันใครจะบูชาของอะไรซื้อมาแล้วบุญเข้าไป ใครจะซื้อกระเบื้องขึ้นมุมบังด้านนี้นะครับบูชากระเบื้อง วัดหนองกรับนะครับตรงนี้เป็นที่ดินเป็นกระเบื้อง5 บาท 10 บาทไม่กำหนดนะพี่น้องสาธุชนคนใจบุญ เราทำบุญ วันละตั้งหลายร้อยเรามาซื้อที่ดินสัก5 บาท 10 บาทไม่ได้ตั้งราคานะ ทำเอง ซื้อเองนะครับเวียนเข้าไปครับน้องชายน้องสาวไปซื้อที่ดินนะครับเราไม่ได้ตั้งราคานะ ตามศรัทธาไม่กำหนดกฎเกณฑ์มาไกลได้บุญมาก มาลำบากได้บุญแรงนะครับ ขอเชิญครับทุกท่านต้อนรับสู่สถานงานบุญ นะครับตามศรัทธาเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ทำบุญที่ดิน100 บาทได้เหรียญ12 ราศีนะครับเชิญครับต้อนรับพี่น้องนะครับที่จะนักแสวงบุญทุกท่านที่จะมาร่วมซื้อที่ดินถวายวัดกันเชิญนั่งเขียนชื่อเขียนนามสกุลคนละ5 บาทคนละ100 บาทตามศรัทธาไม่ได้กำหนดนะครับไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะ สวัสดีครับพี่ครับซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องตามศรัทธาทุกอย่างตามศรัทธาหมดเลย ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ มาไกลได้บุญมากมาลำบากได้บุญแรงเอ้า ตกรอบเหรียญเป็นสตางค์ก็เรียนเชิญอยู่ที่คุณเรื่อง ซื้อที่ดินซื้อกระเบื้องก็เขียนชื่อเขียนนาม
ประวัติหลวงพ่อสาคร มนุญโญ วัดหนองกรับ จังหวัดระยอง เป็นศิษย์เอกผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงปู่ทิม อิสริโก หลวงพ่อสาครเป็นผู้ฝักใฝ่ในด้านเวทมนต์ พระคาถาอาคม และวิชาการแพทย์แผนโบราณมาตั้งแต่เด็กๆ นามเดิมว่าสาคร ไพศาลี เกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนา เมื่อวันอังคาร แรม 9 ค่ำเดือน 3 ตรงกับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 ซึ่งตรงตามคติธรรมโบราณที่ว่า บุคคลนั้นจะมีความพิเศษอยู่ในตัว หากถือปฏิบัติก็จะพบกับความสำเร็จเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป หากร้ายก็จะร้ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และบุคคลที่เกิดในราศีนี้จะมีจิตใจฝักใฝ่ด้านไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาอาคม ความสามารถพิเศษของหลวงพ่ออีกอย่างหนึ่ง ก็คือมีความชำนาญในด้านประติมากรรมและวิจิตรศิลป์ การแกะสลัก การปั้นลวดลาย และภาพวาดบนผนัง ตลอดจนการลงรักปิดทอง ท่านจึงได้ลงมือบูรณะและก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆ ด้วยตัวท่านเอง หลวงพ่อสาครท่านได้สร้างพระเครื่อง วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลังขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2508 มีด้วยกันสองพิมพ์ พิมพ์แรกเป็นสมเด็จรัศมี มีเนื้อผงใบลานเก่า สีดำ หลวงพ่อได้นำใส่บาตรแล้วไปเผาไฟ ทำให้มีเนื้อแกร่ง และอีกพิมพ์หนึ่งเป็นรูปปั้นหลวงปู่ทิม เนื้อผงใบลาน สีดำ เนื้อเดียวกับสมเด็จพิมพ์รัศมี หลวงพ่อสาครได้นำออกมาแจกญาติโยมครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2510 ในงานทอดผ้าป่า พระชุดนี้ได้ก่อปาฏิหาริย์อย่างมากมาย ช่วยคุ้มครองชีวิต แก่ผู้นำติดตัวมามากแล้วหลายราย หลวงพ่อสาครมนุญโญ วัดหนองกรับ นับว่าเป็นเพชรน้ำเอกอีกรูปหนึ่งที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือท่าน ท่านเป็นพระผู้สืบสานอาคมจากหลวงปู่ทิม ผู้เป็นอาจารย์มิได้ขาดตกบกพร่อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ